Road to Unbeatable Air Cadets เส้นทางของผู้นำเทคโนโลยี Air Power Cyber Space โรงเรียนเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชเปิดรับสมัครนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพอากาศ ประจำปีการศึกษา 2567 สมัครได้ที่ www.admission.nkrafa.com คุณสมบัติเป็นนักเรียนชายที่เกิดในปีพุทธศักราช 2549 ถึง 2551 อายุไม่ต่ำกว่า 16 ปี และไม่เกิน 18 ปี รับสมัครตั้งแต่วันจันทร์ที่ 22 มกราคม 2567 ถึงวันพฤหัสบดีที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 เปิดรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองสถิติและประเมินผล โรงเรียนเรืออากาศนวมินทกษัตรีธิราช หมายเลขโทรศัพท์ 02 534 6000 ต่อ 48651 หรือหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่ 065 603 6002 ในวันและเวลาราชการ มาสร้างจิตวิญญาณร่วมกันณที่แห่งนี้ โรงเรียนเรืออากาศนวมินทกษัตรีธิราช สถาบันหลักที่ผลิตนายทหารอาชีพที่มีภาวะผู้นำและแหล่งองค์ความรู้ด้านการบิน รวมถึงเทคโนโลยีป้องกันประเทศ